ยี่ห้ายี่สิบห้าแล้วใช่ไหมขอบคุณมากๆเด้อนะคะ คุณน้ำหวานเด้อนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ได้มงกุฎกันทุกคนเลยทีเดียว ไม่รู้ว่ามงกุฎนี้มายังไงเนาะแต่ว่าก็นะคะ ดีจังเลยเดี๋ยวนี้ไลฟ์เขาก็มีไอ้นี่มาให้เราเนาะเออนะคะสำหรับวัยรุ่นก็คงสงบแล้วใช่ไหมลูกนะคะ ก็ให้ไปดูแลสุขภาพตัวเองนะลูกเนาะไปแต่งหน้าแต่งตาลูกอาบน้ำผัดแป้งหวีผมนะลูกนะ แล้วก็เอ่อหนังสือเยอะก็อย่าเพิ่งอ่านลูกกำลังกำลังเครียดอยู่เนาะอย่าไปคิดเรื่องคนอื่นคิดเรื่องตัวเองก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวโตมาเดี๋ยวก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะลูกเด้อตอนนี้ค่อยได้รองอันดับสามใช่ไหม คุณหวานบอกได้อันดับสามนะจ๊ะ อันดับหนึ่งคุณหนานนะคะ นะคะ อันดับสามนี่นะคะ <laughs> คุณคุณโอ้ยเนาะอยากให้อันดับหนึ่งหมดทุกคนเลยมันเห็นบ่ได้นี่เนาะนี่เนาะ <laughs> นะคะ โอ้ยเนาะนะคะ ยังไงก็จะเอาเป็นชั่วโมงครึ่งเนาะเหลืออีกสี่นาทีนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกๆท่านที่มาอยู่เป็นกำลังใจคุณคุณหวานเนาะเพิ่นก็อยู่โดนโดนนะคะเนาะคุณข้าวโอ๊ตเนาะตอนนี้เป็นกำลังใจให้คุณข้าวโอ๊ตแหละเพราะว่าคุณข้าวโอ๊ตก็ยังไม่ผ่านเนาะขอบคุณที่เข้ามาแบบว่าเป็นเพื่อนใหม่กันเด้อคุณข้าวโอ๊ตเด้อนะคะ คุณหนานก็ happy enjoy แล้วนะคะ ขุดแมคโครจนผ่านนะคะแมคโครขุดทำงานนะคะ เออ การไลฟ์สดก็มีหลายวิธีเด้อพี่น้องเขาเด้อเออ ไปศึกษาเอาอย่างว่าเลยเนาะเราถนัดทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นนะคะ อืมนะคะ <laughs> ได้อันดับสามติโอ้ยเนาะ <laughs> คุณหวานเจ้าเนาะเออ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไลฟ์ก็จะเข้าไปทุกท่านนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าใส่กุญแจให้หมดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะนะคะ เดี๋ยวจะไปดูคุณหนานด้วยแหละ เออ เจ้าก็ไล่ว่าสันเนาะโอ้ยเนาะแฟนคลับก็เยอะแยะมากมายนะคุณหนานนะงานการงานก็ดีเนาะเออทำงานก็ เอ่อกิจการของตัวเองมันก็ดีแหละ มันไม่มีใครมาไอ้นี่เรา นอกจากว่าเราจะหางานเนาะอย่างว่าเนาะอืมหางาน เป็นนายหน้าตัวเองทำงานเองอะไรอย่างนี้เนาะก็ขอให้ทุกท่านเจริญมีความสุขเจริญรุ่งเรืองทุกทุกอย่างนะคะเนาะการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเด้อแล้วก็อันดับอันที่ดีที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเนาะนะคะ อยากทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุก ๆ ท่านนะคะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ ขอบคุณสำหรับทุก ๆ ท่านที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็เข้ามาตอนนี้นะคะเนาะพี่นางก็จะลงไลฟ์แล้วอีกสองนาทีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตั้งแต่แรก ๆ ที่เมาท์มอยกับน้องสาว <laughs> จนเขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะเขาไปติดเตาทำอันซาวน่าพี่น้องจ๋าขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายกันได้เลยนะคะ คุณหนานบ๊ายบายนะคะซาวน่าอยู่พี่น้องจ๋าคุณเออ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้าไปโชว์ให้พี่เราดูเลยเนาะ นะคะนางก็ติดเต่าเรียบร้อยแล้วนะคะคุณสำหรับคุณหวานคุณหนานด้วยนะคะ bye bye กันได้เลยนะคะ bye bye เลยนะคะพี่นางก็จะให้มันครบครึ่งชั่วโมงเนาะหรืออีกสองนาทีนะคะ bye bye กันได้เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะนะคะเอ้ยน่ารักขอบคุณมากๆทุกทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ น้องน้องน้ำน้องน้ำฝนใช่ไหมน้องน้ำฝนด้วยนะลูกนะเออขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับนะคะบ๊ายบายค่ะคุณนางนะคะ คุณข้าวโอ๊ตด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นางเข้าไปดูให้นะคะเดี๋ยวพี่นางเข้าไปดูให้ เดี๋ยวเข้าไปดูย้อนหลังให้เนาะอะไรต่อมีอะไรเนาะจะได้ช่วยๆกันเนาะเออสู้ๆต่อไปเนาะขยันขยันไลฟ์สดเข้าไว้นะคะ ทุกท่านที่ผ่านก็มีแต่ไลฟ์ยาวกันทั้งนั้นนะคะไม่ถ้าไม่ไลฟ์ยาว เราก็จะไม่ผ่านเพราะเราไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเหมือนเหมือนหลาย ๆ ท่านเนาะเออ จะพูดยังไงดีอะอย่างยูทูบเบอร์ต่าง ๆ ที่เขาประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาเขามีเขามีแม่ยกมีพ่อยกเนาะเออเขาดังเขาเด่นอยู่แล้วเนาะเอออย่างเราก็ เอ่อหมายถึงว่าเราก็อยากทำแบบว่ารายได้นิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็ไม่ได้มีอ่าจุดเด่นอะไรมากมายเนาะเราก็อาศัยไลฟ์ยาวไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมาก เราต้องดูแลตัวเราเองเนาะเออบางท่านเขาไลฟ์หนึ่งชั่วโมงเขามีเขามีคนดูเป็นพันอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยคนเขาผ่านเร็วนะคะ แต่อย่างเราอ่ะเออสิบนี่ถือว่าหรูนะคะ อย่างวันนี้พี่นางได้ยี่สิบนี่ถือว่าหรูมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแบบว่าพร้อม ๆ กันเนาะเออตกใจมากนะคะ มีคนเข้ามาดูพร้อมๆกันยี่สิบคนนะคะนะคะ ก็ bye bye เพื่อนเพื่อนทุก ๆ ท่านนะคะ จากคุณข้าวโอ๊ตเนาะโอ้ยคุณข้าวโอ๊ตมาไม่เจอตอน ตอนที่อ่าบ้านใหญ่เข้ามากันเนาะอย่างว่าแหละ พี่นางทำตกไปนะคะ เออ มือก็ไปกดตกลงว่าสั้นออก